รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีของรายการแฟนพันธุ์แท้เรามีสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีมาแล้วทั้งสิ้น สิบห้า คนด้วยกัน ซุปไก่สกัดแฟนพันธุ์แท้ สองพันหก คือปีที่มีสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีครองตำแหน่งร่วมกันมากที่สุดถึง สาม คน ได้แก่ดนัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ซุปเปอร์ฮีโร่ เอก สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลโลก สองพันหก และรักสุดยอดแฟนพันธุ์แท้พระพุทธรูป รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด นิพาวันโลกของเราสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์รายการแฟนพันธุ์แท้ โดยเธอคว้าตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีได้ในขณะที่มีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น ปกรณ์ชัย สุดยอดแฟนพันธุ์แท้อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่มีหัวข้อเรื่องเป็นบุคคล รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด เจนวิทย์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้สแตมไทย คือผู้ที่สามารถผ่านเข้าถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขันสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีถึง สาม ครั้ง แต่ไม่เคยคว้าตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีได้แม้แต่ครั้งเดียว นิรุตสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ที่ได้ผ่านเข้าชิงชัยในแฟนพันธุ์แท้แห่งปีมากที่สุดถึง สี่ ครั้ง และสามารถครองตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีได้สำเร็จเมื่อปี สองพันหก รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด แฟนพันธุ์แท้ สองพัน คือแฟนพันธุ์แท้ปีเดียวที่ไม่มีการแข่งขันเพื่อชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนั่นเอง แข่งขันแฟนพันธุ์แท้แห่งปี สองพันสิบสี่ มีสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เพียงท่านเดียวที่เคยเข้าชิงชัยในแฟนพันธุ์แท้แห่งปีมาแล้วก็คือปัญจพลสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตำนานสมเด็จพระนเรศวรที่เคยเข้าแข่งขันในหัวข้อสุริโยไทยเมื่อปี สองพันหนึ่ง นั่นเอง กลับเข้าสู่ช่วง